สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงแปด นะพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงแปด ผู้เขียนได้เน้นย้ำเราในเรื่องเอ่อที่เกิดขึ้นหรือที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรานะครับสองเรื่องที่อยากจะ หนุนใจในเช้านี้เรื่องแรกก็คือว่า ในข้อสองได้บอกว่าอย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้าเพราะว่าโดยการทำเช่นนั้นบางคนก็ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว นะครับต้องบอกว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าธรรมเนียม ธรรมเนียมของการต้อนรับแขก แปลกหน้าสำหรับในในสมัยพระคัมภีร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะถ้าถ้าเรามีโอกาสศึกษาพระคัมภีร์เราจะเห็นว่ามีหลายตอนที่ที่ เจ้าบ้าน ดูแลแขกอย่างดีนะเมื่อเมื่อมีคนเดินทางมา คนที่เป็นคนที่เป็นเจ้าบ้านก็ นะ จะบอกว่าต้องก็ได้นะต้องดูแลต้องให้การต้อนรับต้องคุ้มครองต้องทุกอย่างนะเพื่อเพื่อที่จะให้แขกเนี่ยได้รับออยู่ในการดูแลของเจ้าบ้าน นะนั่นนั่นคือธรรมเนียมในในเวลานั้นนะถ้าเราจำได้มีบางมีพระคัมภีร์หลายตอนใช่ไหมที่ คนจะมาทำร้ายแขกแต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยก็ต้องออกหน้าแทนนะเจ้าบ้านออกหน้าแทนนั่นนั่นคือธรรมเนียมที่เกิดขึ้นในเวลานั้น แต่ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูก็ยังหนุนใจเราในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเหมือนกัน ถึงแม้ว่าโอเคธรรมเนียมนั้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในสมัยพระคัมภีร์แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย การต้อนรับแขกแปลกหน้าจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าบางทีเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่า เรื่องของเวลาเรื่องของ ความปลอดภัยใช่ไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยเมื่อใครเอ่ออะไรนะโบกรถขึ้นได้อย่างสบายใจ นะสมัยนี้อาจจะไม่กล้าแล้วถ้ามีใครโบกให้ให้เรารับเอ่อรับรับเขาไปด้วยเนี่ย รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอันตรายนะมันก็จะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งแต่ว่า ในเรื่องอื่นๆนะที่ไม่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย นะการต้อนรับการช่วยเหลือ นะเราสำแดงชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน นะอาจารย์เปาโลผู้เขียนฮีบรูเนี่ยคงคงไม่ได้ระบุเฉพาะว่าแขกแปลกหน้าเท่านั้นที่ที่เข้ามาหาเราหรือที่ต้องการพัก ที่บ้านเราหรืออะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่าผู้เขียนคงหมายถึงภาพรวมในการสำแดงความรัก นะข้อข้อที่หนึ่งได้บอกว่าจงให้ความรักฉันพี่น้องมีอยู่ต่อกันเสมอไป นะนี่นี่คือประเด็นสำคัญแล้วก็ผู้เขียนก็ขยายความในข้อที่สอง นะก็คืออย่างเช่นการต้อนรับแขกแปลกหน้า นะนั่นคือสิ่งที่เราต้องกลับมาทบทวนชีวิตเราว่า ชีวิตของเราเองเนี่ยเราเราเราให้ความสำคัญกับการดูแลคนอื่นมากน้อยแค่ไหน แบบจริงๆน่าจะเป็น เอ่ออะไรนะ เป้าหมายหรือพันธกิจหลักของคริสตจักรด้วย นะไม่เพียงแต่ชีวิตของเราเท่านั้นเนี่ยอาจจะมองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะในคริสตจักรของเราเราเรา มีพันธกิจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะถ้าใครมีโอกาสที่จะเป็นอะไรนะ เป็นแกนนำไม่ใช่เป็นแกนนำเป็นส่วนสำคัญที่จะผลักดันคริสตจักรนะก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ เรื่องหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผู้เขียนได้เขียนไว้ก็คือในข้อที่ห้า ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย นะครับนั่นคือผู้เขียนกำลัง สอนให้เรา รู้จัก การ จัดการเกี่ยวกับการเงิน นะเพราะพี่บอกว่าอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน นะหรืออย่าเป็นทาสของเงิน นะ ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่า มันเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ ใช่ไหมครับทุกคนก็พยายามที่จะหาผลประโยชน์เข้าตัวเองแล้วก็ทำทุกทางเพื่อเพื่อที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความร่ำรวยมากขึ้นจริงๆการการมีเงินหรือการร่ำรวยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะ แต่ว่าถ้าวิถีทางไม่ถูกต้องเนี่ยนั่นแหละเป็นสิ่งที่ผิดเพราะฉะนั้นผู้เขียนก็หนุนใจเราว่าให้เราจัดการการเงินอย่างถูกต้อง นะครับใช้เงินนะเราใช้เงินนะใช้เงินอย่างถูกต้องนะใช้เงินเพื่อประโยชน์ของคนอื่นใช้เงินเพื่อบางทีบางทีอาจจะต้องบอกว่าใช้เงินเพื่อสร้างตัวเราให้ดูดี ก็ก็ก็อาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่เราจะต้องเอ่อกระทำด้วยเหมือนกัน นะเพราะว่าหลายคนหลายคนมีเงินนะแต่ว่าไม่ได้ใช้สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยทำให้ตัวเองดูดี นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี้ยก็รวมเป็นภาพรวมของการที่เราจะไม่เห็นแก่เงิน เราจะไม่บูชาเงิน <coughs> เราจะไม่เก็บเงินไว้ เป็นเยอะแยะมากมายแล้วไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำไม่ได้ใช้เงินให้ก่อเกิดประโยชน์ นะนั่นนั่นคือความความสำคัญหรือความหมายที่ที่จะต้องเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นผู้เขียนกำลังหนุนใจเราสองเรื่องคือคือการดูแลคน ต้อนรับแขกแปลกหน้าก็คือการสำแดงความรักอย่างที่สองก็คือว่าการจัดการการเงิน ที่เรามีอย่างถูกต้องนะเราจะไม่เป็นทาสของเงินแต่เราจะรู้จักใช้เงินเพื่อเป็นประโยชน์ นะทั้งประโยชน์ต่อตัวเองทั้งประโยชน์ต่อคนอื่นทั้งประโยชน์ต่อส่วนรวมอะไรก็แล้วแต่นั่นคือการจัดการเงินที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นให้พระคำที่จะหนุนใจเราแล้วก็เป็นที่เสริมสร้างชีวิตของเรานะให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตที่ชีวิตของเราเองจะเป็นชีวิตที่พอพระทัยของพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรครับ